นะแต่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่า เราจะปล่อยให้คนชั่วปกครองบ้านเมือง นะได้อย่างไร เราจะปล่อยให้คนชั่วคนหนึ่งนะ มาเป็นเบอร์หนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อย่างไร เมื่อคนคนนี้นะครับ มีความประพฤติชั่ว นะ มีการทุจริตคอร์รัปชัน โหฬาร นะอยู่เบื้องหลังในการฮั้วประมูลโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะ มูลค่า 97,000 ล้าน ที่ผมไปยื่นให้กับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดูสิครับว่า วันนี้มีการข่มขู่ตำรวจ นะครับทั่วประเทศ นะครับให้เกิดความเกรงกลัว แต่อัจฉริยะ ไม่เคยกลัวคนพวกนี้ นะครับ นะเพราะว่าคนพวกนี้ ไม่มีราคาสำหรับผม วันนี้ก็มีตำรวจท่านหนึ่งโทรหาผม ผมก็พูดกับเขาแล้วว่า เรายังเหมือนเดิม นะ ผมไม่เคยรังแกคน นะครับผมไม่เคยรังแกคน นะ ผิดถูกผมแยกแยะเป็น นะใครผิดใครถูกผมแยกแยะเป็น เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัว เรื่องทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมาย นะ เลิกงานเราเป็นเพื่อนกัน นะครับ นะ แต่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า เราไม่กลัวใครหรอกนะครับ เพราะผมก็มีทุกซุ้มเหมือนกัน นะ ไม่ใช่คุณคิดว่าคุณเป็น ตำรวจ มีแบ็กอัพมีหน่วยอรินทราช กูจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าไม่ใช่ คุณมีอาวุธ นะ ประชาชนก็มีอาวุธ คุณมีดาวผมไม่มีดาว นะครับคุณมีดาวผมไม่มีดาว แต่ถ้าวัดกันด้วยใจเนี่ยผมว่าผมใจถึงกว่า ผมใจถึงกว่า ผมไม่ได้กลัวครับเพราะว่า วันนี้เราสู้กันตามกฎหมาย นะ คุณฟ้องมาผมก็ไปศาล ผมก็ทนายความไปสู้นะ ผมแพ้ผมก็ติดคุกแค่นั้นเองผมไม่ได้กังวลเลย ผมเป็นจำเลยผมก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ นะ ผมไม่ได้เครียด คุณจะฟ้องผมมาอีกกี่คดีผมก็ฟ้อง นะ ผมมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว คุณมีทนายดีผมก็มีทนายดี คุณมีที่ปรึกษาดีผมก็มีที่ปรึกษาดีคุณมีที่ปรึกษาเป็นอัยการที่รัชดาผมก็มีที่ปรึกษาเป็นอัยการศาลสูง คุณมีที่ปรึกษาเป็น ผู้ใหญ่ผมก็มีที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่ นะ มันไม่มีใครเหนือกว่ากันไม่มีใครเป็นรองกัน ทุกอย่าง มันอยู่ที่ว่า คุณขาว นะหรือคุณดำ ผมชื่นชมนะครับที่มีประเทศไทยเรามีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผมชื่นชมที่ประเทศไทยเรามี ชัยวัฒน์ นะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของคนที่ดูแลรักษาผืนป่า ผมชื่นชมคนที่เป็นหัวหน้าอุทยานเขาใหญ่แล้วก็รองหัวหน้าอุทยานเขาใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ผมชื่นชมพี่ต้อยนะครับ นะ ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า พี่ต้อยท่านชีวภาพชีวธรรมครับเป็นมือกฎหมายของกรมป่าไม้มายาวนาน เป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายกรมป่าไม้เป็นอย่างดี นะประเทศไทยถ้าเรามีข้าราชการแบบนี้ นะ ผมคิดว่าประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ จะเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนได้ วันนี้ สังคมตำรวจอ่อนแอ นะครับ ผู้บัญชาการแต่ละภาคก็ รอดูมวยคู่เอก ผมอยากจะบอกว่า ผู้บัญชาการแต่ละภาคนะครับ ก็ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะ อย่าไปสนใจโลกภายนอกอย่าไปสนใจเรื่อง ของคนบางคนที่ วันนี้ไม่ได้ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีขึ้นมาเลยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า ผู้บัญชาการแต่ละภาคทั้ง9ภาค นะครับต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ตำรวจทั่วประเทศ ก็ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศให้ดีที่สุด แล้วอีกไม่นานเกินรอนะครับ สิ่งที่เราได้มีการเสนอ นะครับไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเรื่องของการแก้ นะ กฎระเบียบ 419 นะครับนะ คำสั่ง 419 เนี่ยนะครับก็บรรจุวาระครับในการแก้คำสั่ง 419 ให้กับตำรวจทั่วประเทศ อยู่ในข้อที่ 6 ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลบรรจุอยู่ในวาระในการแก้ไขนะครับโครงการขาดแคลนพนักงานสอบสวน ซึ่งเร็วๆนี้ จะมีการเรียก พนักงานสอบสวนที่ช่วยราชการกลับคืนมาเป็นพนักงานสอบสวนทุกโรงพักทั่วประเทศ ให้เพียงพอต่อความเดือดร้อนของ พี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการตามโรงพักต่างๆทั่วประเทศ อันนี้เป็นโครงการเร่งด่วนที่ มีการประชุมหารือกันเมื่อวานนี้นะครับกับ เขาเรียกประธานชมรมพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็มีท่านเอกอังสนานนท์แล้วก็มีท่านผบ.ตร.แล้วก็มีทั้ง นะครับผู้ที่เกี่ยวข้อง กับการแก้ปัญหาพนักงานสอบสวนขาดแคลนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะมีการแก้คำสั่ง 419 ให้เกิดความเป็นทันสมัย แล้วก็ไม่เอามากลั่นแกล้งพนักงานสอบสวนให้ถูกร้องเรียนหรือการทำคดีล่าช้า จะมีการแก้ปัญหาเด็กเส้น ที่มีการใช้ตั๋วฝากเอาพนักงานสอบสวน รับเงินค่าประจำตำแหน่งแต่ไปช่วยราชการที่สำนักงานผู้บัญชาการสำนักงานนะครับที่อยู่ตร.หรือกองบัญชาการต่างๆแต่ละภาคทั่วประเทศให้กลับคืนมาประจำโรงพักเหมือนเดิม จะมีการแก้ไขเงินนะครับประจำตำแหน่งของคณะของพนักงานสอบสวนทั่วประเทศ จะมีการคืนแท่ง พนักงานสอบสวนให้กับพนักงานสอบสวนทั่วประเทศ ให้มีการเติบโตทางสายงานของตัวพนักงานสอบสวนเองโดยไม่ต้องขึ้นตรงกับการแต่งตั้งโยกย้ายที่มีการไปแย่งอยู่ในฝ่ายอื่นที่อยู่ในชุดของสืบสวนปราบปรามอะไรแล้วแต่จะเป็นแท่งของคณะพนักงานจะเป็นแท่งของพนักงานสอบสวนที่เดิมเคยมีอยู่แล้วแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพนักงานสอบสวนได้ในการเจริญเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับ อันนี้ก็เป็น วาระที่มีการบรรจุไว้แล้วในข้อที่ 6 ที่จะเป็นของขวัญให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศที่อยู่ในฝ่ายสอบสวนนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปธรรมชัดเจนที่มีการบรรจุวาระในการแก้ไขเร่งด่วนต่างๆเพราะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ไปโรงพักแล้วต้องมานั่งรอเพราะไม่มีพนักงานสอบสวนเพียงพอโรงพักต่างๆมีพนักงานสอบสวนอยู่3คนทั้งที่ตามตำแหน่งหน้าที่มีมากกว่า15คนไปช่วยราชการสัก12คนนะอย่างนี้นะครับจะไม่สามารถทำได้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวเร็วนี้จะมีคำสั่งให้ย้ายกลับมาทั้งหมดหากไม่ย้ายกลับมานะครับผู้ที่เอาไปฝากไว้ตามห้องต่างๆก็จะถูกดำเนินคดีตามพรบตำรวจนะครับฉบับใหม่ทั้งวินัยและอาญา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราได้มีการทำเรื่องเสนอไปนะ แล้ววันนี้ก็บรรจุเป็นวาระเร่งด่วนในการแก้ปัญหานะครับ เรื่องอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน ก็เหมือนกันนะครับ ก็ฝากถึง นะครับผู้กำกับ ทุกโรงพักรองผู้กำกับทุกโรงพักนะครับว่า ต่อไปก็จะมีการแก้กฎระเบียบ นะครับให้ผู้กำกับลงมาควบคุมการสอบสวนด้วยตัวเองแล้วก็ให้รองผู้กำกับนะครับสอบสวนลงมาควบคุมด้วยตัวเองและกระทั่งการจะแก้ให้กับผู้กำกับนะครับที่ไปอยู่ผู้กำกับสอบสวนที่ไปอยู่ตามภาคต่างๆให้ลงมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับพนักงานสอบสวนใหม่ จะมีผู้ช่วยพนักงานสอบสวนที่จะมีการรับ ตำแหน่งนะครับเปิดมีการรับตำแหน่งให้มีการสอบเข้า นะครับนะที่มาเป็นตำรวจ สมมติว่ามีการรับสมัครอยู่ 1,000 คน เอาบรรจุเป็นตำรวจ500 คน ส่วนอีก500 คนก็จะมาเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนอันนี้คือแนวทางในการแก้ปัญหานะครับว่า สมมติเรามีโควต้า นะครับรับตำแหน่งพนักงานสอบสวน500 คน เรามีการเปิดรับมาแล้วก็ปรากฏว่ามีผู้สมัครจำนวนนับหมื่นนะ เราอาจจะคัดไว้เอา1,000 คน1 ถึง 500 คนแรกบรรจุเป็นพนักงานสอบสวน อีก500 คนเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนเอาลงไปเป็นผู้ช่วยแล้วก็ฝึกงานกับ พนักงานสอบสวนที่เป็นผู้อาวุโสที่เป็นผู้กำกับตาม ประจำอยู่ภาคต่างๆให้มาเป็นพี่เลี้ยง ในการแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนของพนักงานสอบสวนต่อไปหลังจากนั้นเนี่ย500 คนที่ถัดไปที่เป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวน ก็จะได้รับการบรรจุเป็นพนักงานสอบสวนโดยไม่ต้องสอบ ก็อาจจะใช้วิธีพิเศษแบบนี้ในการแก้ปัญหาของตำรวจทั่วประเทศนะครับนะ อันนี้ก็คือเป็นนโยบายที่ เราได้มีการหารือกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะ เราก็ยืนหยัดที่เราจะสู้ต่อไป ผมก็บอกแล้วครับว่า อีกแค่2 ปีเราก็เลิกแล้วครับนะเพราะว่าอายุมากขึ้นแล้วก็อยากจะพักผ่อนแล้วนะครับนะ ก็ เป็นพี่เลี้ยงนะครับให้กับคนรุ่นใหม่เป็นพี่เลี้ยงให้กับ น้องๆทุกคนนะครับนะ ของชมรมกรรมนะครับก็มีนโยบายในการช่วยเหลือคน นะครับต่างประเทศนะครับนะเป็นหลักในขณะนี้เนี่ย เราได้มีการช่วยเหลือคนจีนนะครับที่เข้ามา ทำหากินในเมืองไทยแล้วก็ คนที่ถูกเจ้าที่รัฐรังแกรีดไถนะครับนะ มาขอความช่วยเหลือจากชมรมกรรมก็เรา